จากในอดีตที่ผ่านมาปัญหาการไม่มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยเป็นปัญหาหลักที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยและความยากจนของประชาชน
ผมขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ในการเช่าที่ดินราชพัสดุภายใต้โครงการธนารักษ์ประชารัฐ ตามนโยบายของรัฐบาล ในการบริหารทรัพย์สินของรัฐเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ของสังคม
หลายหน่วยงานจึงดำเนินการสนองนโยบายรัฐบาลในเรื่องดังกล่าวจึงเกิดโครงการต่างๆในการช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินให้กับประชาชน
พี่น้องประชาชนที่ได้รับสัญญาเช่าไปในวันนี้นะครับว่านี่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่มีความตั้งใจที่จะลดความเหลื่อมล้ำของสังคมนะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีที่อยู่อาศัยและก็มีที่ทำกิน
กรมธนารักษ์ภายใต้กระทรวงการคลังถือเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญ นอกจากจะดูแลภารกิจ สี่ ด้าน คือ หนึ่ง บริหารจัดการที่ราชพัสดุให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สอง ประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ให้ได้มาตรฐานสากล สาม ผลิตและบริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ในระบบเศรษฐกิจ สี่ จัดแสดง เผยแพร่ และดูแลรักษาทรัพย์สินมีค่าของรัฐตามหลักวิชาการ เพื่อสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ขณะเดียวกันกรมธนารักษ์ยังได้เน้นปัญหาที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยและที่ทำกินมาเป็นนโยบายหลัก ตามนโยบายของภาครัฐ ที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนคนไทย ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โครงการธนารักษ์ประชารัฐเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่กรมธนารักษ์ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลและกระทรวงการคลังในการดำเนินการสอบสวนสิทธิ์และมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุให้กับประชาชน โดยที่ผ่านมาได้ดำเนินการมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุไปแล้วหลายจังหวัด เช่น จังหวัดชลบุรี จังหวัดจันทบุรี
ก็ดีใจไงว่าโอ้เรามีสิทธิ์แน่นอน เพราะสิทธิ์อันนี้เราถึงลูกถึงหลานเราแน่
จังหวัดมหาสารคาม
โล่งใจเราจะมีที่อยู่อาศัยเราจะไม่มีคนมาไล่ที่เราค่ะ
จังหวัดบึงกาฬ
ก็รอรอมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็มีโครงการนี้มาก็ดีใจค่ะ สบายใจค่ะ อยู่แบบสบายใจบ่ต้องระแวง
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ในเวลา แปด ปีที่เราอยู่คือเราไม่มีสิทธิสิทธิอะไรเลย ได้มีหนังสือรับรองสิทธินี้เราก็ภูมิใจว่าเรา สามารถที่จะอยู่โดยไม่ใช่ผู้บุกรุกโดยสิทธิ์ของเราที่เป็นผู้เช่า
จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ยินดีมาก น้ำตาจะไหล เพราะว่าเรารอมานานครับเรารอมานานครับ
จังหวัดขอนแก่น จังหวัดราชบุรี
ดีใจมาก ๆ เลย
และจังหวัดนครสวรรค์ และครั้งนี้จะเป็นการมอบสัญญาเช่าในพื้นที่ราชพัสดุในเขตอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ที่มีผู้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งได้จัดให้เช่าเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และเพื่อประกอบการเกษตร จากตำบลหนองสาหร่าย ตำบลจันทึกของอำเภอปากช่อง และตำบลหนองน้ำใส ตำบลคลองไผ่ของอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา รวมพื้นที่ทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แปลง เนื้อที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา มีประชาชนที่ได้การรับรองสิทธิ์เข้ารับมอบสัญญาเช่าในครั้งนี้จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ราย
ก็ดีใจค่ะที่จะได้เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองอย่างน้อยๆถึงจะเช่าได้แต่ก็ ดีใจที่ว่าได้อยู่แบบถูกต้องอะค่ะอยากขอบคุณมากที่หยิบยื่นความสุขที่ยิ่งใหญ่มาให้คราวนี้จากที่นอนไม่หลับก็พากันนอนหลับสุขสบายดีอะค่ะ
ทั้งนี้เกณฑ์การจัดสรรที่ดินตามโครงการจะพิจารณาให้กับกลุ่มบุคคล เช่น ผู้ด้อยโอกาส กลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้ไม่มีที่ดินทำกิน หรือมีที่ดินทำกิน แต่ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ ไม่โต้แย้งกรรมสิทธิ์ และครอบครองอยู่ก่อนวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อรับรองสิทธิ์ในการเข้าใช้ที่ราชพัสดุ ให้ได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น